เนี่ยเจ้าปลาตัวนี้ท่าทางจะเศร้าหน้าดูเลยไม่มีเพื่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาดปลาอีกตัวนะครับ ให้มาอยู่เป็นเพื่อนกันนี่ปืบดูซิว่าปลาแบบนี้ถูกต้องไหมอาขีดไว้อีกนิดนึงจึบได้ไหม
เย้ในที่สุดฉันก็มีเพื่อน
เอ้ยบ๊อบบ๊อบไม่ได้ยินฉันเลยเหรอ อ๋อคนนี้นะครับเขาไม่มีหูงั้นเราต้องวาดหูให้เขานะครับ นี่เป็นไง อ๋อฉันได้ยินชัดขึ้นมากเลย โอ้ทำไมเท้ามันร้อนอย่างนี้ลุงซันต้าลืมใส่รองเท้านะครับ ผมจะวาดรองเท้าให้ลุงซันต้าเองเฟิบนี่ โอ้โหโหรองเท้าฉันใส่ได้พอดีเลยแฮฉันหายใจไม่ออกฉันอยู่นอกอวกาศ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมช่วยเองต่อตอร์ปิโดเนี่ยจะวาดให้นะครับ ตอนนี้ฟืบเป็นวงกลมใช่ไหมวืบ circle ตรงนี้เรียบร้อยหายใจได้แล้ว เอ๊ะฉันเป็นราชาจริงไหมเนี่ยทำไมฉันรู้สึกหัวโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ ราชาลืมใส่มงกุฎนะครับ นี่ เดี๋ยวผมวาดมงกุฎให้สีทองฟืบนี่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เปิงเปิงเปิงนี่เป็นมงกุฎหรือยัง โอ้ขอบคุณมาก เฮ้ฉันไม่มีลูกบาสเอาไว้เล่นเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเสกลูกบาสมาให้โดยการวาดเองนี่เหมือนลูกบาสไหม <laughs> โอ้โหแทบจะไม่เหมือนเลย เย่มีลูกบาสแล้ว
ช่วยฉันด้วยไฟไหม้ไฟไหม้
อ๋อไฟไหม้อย่างงี้ฉันต้องสร้างบ้านให้ใหม่แล้วล่ะอย่างเงี้ยปืบนี่มีบ้านใหม่แล้วดูซิว่าได้ไหมถึงอ่ะเป็นยังไงล่ะเอาเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ลงมานะไม่ได้เหรองั้นเราเปลี่ยนใหม่ไม่สร้างบ้านใหม่แล้วกันลบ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 เคลียร์เคลียร์ใหม่ งั้นเอาเป็นบันไดแล้วกัน <laughs> โอ้โหนึกว่าจะเอาบ้านใหม่นะครับนี่อะเอาบันไดลงมาเลย
ใครเขาให้สร้างบ้านใหม่ก็ตอนนี้เนี่ย
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะมีหนวดที่เซ็กซี่จริง ๆ เลย ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้นี่ขนจมูกที่เป็นหนวดแบบเซ็กซี่ปื๊บเป็นไง ได้มะเห็นมะเป็นหนวดโจรสลัดเลย <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้เหมือนแว่นเขาหลุดนะครับ เราต้องสร้างแว่นให้เขาใหม่ได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการให้โมแว่นใหม่ สวยกว่าเดิมฉันจะไปงานคอสเพลย์แต่ฉันไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรดี ได้เลย เดี๋ยวต่อตอร์ปิโดจัดให้นะ เอาเป็นชุดนี้เลยซาตานนะครับ ใส่ชุดบิกินี่แบบซาตาน นี่แล้วก็คาดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็มีปีกนะครับปึ๊บปึ๊บทำปีกซาตานแล้วก็อีกข้างหนึ่งแล้วก็จะได้บินไปคอสเพลย์ได้ <laughs> เดี๋ยวนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะสร้างให้ดีๆ แล้วนะจะไปเดินเล่นที่ชายหาดใช่ไหมได้ เดี๋ยวฉันใส่กางเกงให้ฟืบโอเค เรียบร้อยแล้วกึ๋งกึ๋งกึ๋งโอ้เท้ามีแมลงวันตอมด้วยเหม็นหึงเลย โอเค เดี๋ยวฉันใส่รองเท้าให้แล้วกันปืบเป็นรองเท้าบูทนะครับฟืบแล้วก็ใส่มาทางนี้เป็นไงรองเท้าบูทได้เรียบร้อยแล้ว well done นะครับ มาด่านต่อไปใส่รองเท้าเรียบร้อยข้างล่างเป็นสมบัติ แล้วก็มีโครงกระดูกด้วยงานเราต้องทำหลุมให้เขาก่อนหรือเปล่านี่เป็นหลุมนะครับ หลุมของโครงกระดูกนี่เองปืบเขียนชื่อสลักชื่อไว้ไม่ใช่นะครับ แสดงว่าเราต้องขุดลงไปสมบัติแน่เลยเดี๋ยวเราทำจอบดีกว่าวาดจอบนะครับฟืบดีวาดจอบเรียบร้อยดูเหมือนเป็นระเบิดแทน โอ้โหฉันไม่สามารถขับรถไปต่อได้เพราะว่ายางรถของฉันแตก ไม่เป็นไรต่อตอร์ปิโดมาช่วยแล้วเดี๋ยวจะวาดล้อรถให้วืบดีเท่านี้ก็ขับไปได้แล้วนี่ฉันเทอะไรอยู่เดียกาน้ำแต่ไม่มีแก้วไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันวาดแก้วให้ดูฟึบแก้วน้ำชานะครับตรงนี้ปื๊บเป็นไงไม่ใช่ก็ไก่เคียงง่ามือนี้เป็นมือของสเต็กนี่นามีมีดแต่ไม่มีส้อมแล้วจะหั่นยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นเราวาดส้อมก่อนดีกว่านะครับตอนนี้อีกข้างหนึ่งฟืบนี่ขีดมาและหลังจากนั้นฉันก็จะวาดเป็น4ขีดอย่างนี้เย้จานยิ้มได้เอ๊ะรูปนี้กากบาทวงกลมสี่เหลี่ยมทำหน้าไม่พอใจเหมือนเศร้าๆเพราะว่าขาดเพื่อนใช่ไหมงั้นเอานี่ไปเลยสามเหลี่ยมละกันเดี๋ยวเราจะวาดรูปสามเหลี่ยมนะครับปึ๋งมีเพื่อนแล้วครบทีมแง่ไหนบอกว่าพยากรณ์อากาศวันนี้แดดแจ่มใสทำไมฝนตกเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันวาดรูปลมให้ปึ๊บดีลมมันอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็กางมานะครับบังฝนให้เย่ เจ้าลิงตัวนี้ร้องไห้สงสัยจะไม่มีเพื่อนเพราะฉะนั้นเราสร้างเพื่อนให้มันดีกว่าวาดรูปนะครับวาดเป็นหมีนะครับเอาไว้คุยเล่นกันได้นี่ตา2จุดแล้วก็จมูก1จุดแล้วก็วาดตัวก่อนแง่ฉันมาเล่นกับนายแล้วอ้าวไม่ใช่เหรอเนี่ยสงสัยมันไม่ได้อยากจะมีเพื่อนเล่นมั้งหรือว่ามันจะหิวอะเอากล้วยไปดีกว่านี่วาดรูปกล้วยนะครับปึ๊บฟืบเป็นไงได้ไหมแหมชอบใจใหญ่เลย มีคน3คนแล้วก็อีกคนร้องไห้อยู่เหรอเดี๋ยวนะใส่แว่นหรือเปล่าไหนลองวาดรูปแว่นฟืบมาใส่แว่นให้เขาก่อนนะครับฟืบทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ผลนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ มีหนวด3คนแต่อีกคนไม่มีหนวดหรือว่าเราต้องวาดรูปหนวดทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับวาดหนวดให้เหมือนกันปึ๊บนี่เป็นไงได้มะไงสำเร็จไงเจ้าแมวแกปีนขึ้นไปได้แต่ลงมาไม่ได้เหรอเนี่ยมาเดี๋ยวฉันทำบันไดลงให้แกเองวาดตั้งแต่ฝั่งนี้ปึ๊บลงมาแล้วก็อีกฝั่งนี้จืดจืดขีดขีดเป็นบันไดอ่ะเจ้าแมวลงมาเลย นั่นมันผีหัวขาดคนอะไรไม่มีหัวเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรนะครับนี่ไม่ใช่ผีนะครับแต่ว่านี่เป็นซาตานดู <laughs> โอ้โหนะผ่านได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะผ่านไม่ได้นะครับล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 บไม่ใช่อันนี้นะครับแกล้งเล่นหน้าโถต้องอย่างนี้อันนี้เป็นเกม XO ง่ายๆเลย O ก็ตรงกลางสิแล้วก็ขีดได้เลยวืบเรียบร้อยนะครับอ๋อตอนนี้ฉันร้อนมากเลยร้อนจนตัวไหม้จะสุกอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเองนี่เอาฝนโปรยปลายเลยดิวาดเป็นเมฆนะครับแล้วก็วาดเป็นฝนได้ไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลนะเนี่ยเราขีดเยอะๆแล้วไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนวิธีการเราทาครีมให้เลยดิทาครีมทั้งตัวนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหดูปึ๊บโอเคได้มาอย่างนี้ตะแดง เจ้าไก่ตัวนี้กำลังหลับอยู่เหรอเนี่ยเช้าแล้วนะถ้าเช้าแล้วอย่างนี้เราต้องให้ไก่มันขันใช่ไหมสร้างพระอาทิตย์ขึ้นมาดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีแสงหน่อยพระอาทิตย์อ่ะได้ไหมก็ได้ บ้านหลังนี้กำลังร้องไห้อยู่เหรอพี่กำลังหัวเราะอยู่มั้ง <laughs> เดี๋ยวนะเราสร้างรูปหน้าให้มันได้ไหมตรงนี้ปึ๊บ ไม่ผ่านนะครับลองเอาประตูบ้านใส่เข้าไปดูวาดรูปประตูบ้านนะครับวืบ แย่แล้วหัวฉันหายไปอีกแล้วโอ้โห ครั้งนี้มีคนหัวหายบ่อยจริงๆเลยอะวาดรูปหัวให้ก่อนปึ๊บอย่างนี้เราดัดแปลงเป็นเอเลี่ยนได้ไหมเจิบๆแล้วอย่างนี้ปึ้งเป็นวงกลมฟึบอะผ่านไหมไม่ผ่านนะครับแสดงว่าต้องเป็นหัวคนธรรมดาสิโอ้โหแกล้งไม่ได้เลยงั้นเอาแบบธรรมดาไม่พิเศษแล้วกันนะแล้วก็มีปากอย่างนี้ได้ไหมเย่ผ่าน
ฉันไม่เหมือนอินเดียนาโจนสักนิดเดียวเลย
อินเดียนาโจนเหรอเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวนะต้องใส่แว่นตาหรือเปล่าอินเดียนาโจน อะใส่แว่นให้ดูปึ๊บนี่ผ่านไหมแว่นตาอย่างนี้
มือไม่ผ่านเลยอย่างกระโดบิตะ
ไม่ใช่เหรอเนี่ยอินเดียนาโจนเหรอมีเขาหรือเปล่า มีเขาที่แปะสาหร่ายตรงนี้ปึ๊บอ่ะตรงปากตรงนี้ได้ไหม
นี่ก็ไม่ใช่อยู่ดี
ถ้าไม่ใช่งั้นก็อันสุดท้ายแล้วอะสิงั้นก็ต้องเป็นหนวดอย่างนี้ปึ๊บอ่ะผ่านมาอย่างนี้
เย่
อันนี้มีกองดินอยู่ปลูกต้นไม้เหรอสงสัยคนนี้เขาอยากจะปลูกต้นไม้มั้งอะวาดต้นไม้มาฟืบอย่างนี้ต้นไม้เป็นไงได้มะไม่ผ่านครับไม่ผ่านเหรอ คนที่แต่งตัวเป็นคนก่อสร้างหรือว่าต้องมีเสียมไว้ขุดดินอ่ะลองดูนะครับวาดเสียมนะครับฟืบเสียมเป็นลูกโป่งเลย <laughs> เย่ผ่านแล้ว
โอ้โหปีนี้ฉันคงไม่ได้แจกของขวัญให้เด็กๆแน่เลย
นี่ซานตาคลอสอย่าเศร้าไปหน้าเดี๋ยวฉันเติมหนวดให้จะได้ดูเป็นซานตาคลอสไงนี่เป็นไงล่ะหนวดขาวยาวๆเลยกลายเป็นว่าหนังจีน <laughs> เฮงเจียแล้วไม่ใช่นะครับนี่คือซานตาคลอสตัวจริงมาแล้วจ้า
โอ้โหโหขอบใจมาก
ว่าทำไมวันนี้มันร้อนขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวนะเราต้องสร้างร่มให้เขาหรือเปล่าบังแดดอะเดี๋ยวเราวาดรูปร่มดีกว่าอะเดี๋ยวเราบังแดดให้นะครับคุณลุงฟืบนี่ใช่คุณลุงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ฟืบอะกันแดดได้ไหมไม่ได้นะครับหรือว่าต้องใส่หมวกเหรอ อะใส่หมวกให้คุณลุงเขาหน่อยปื๊บนี่ได้ไหม
ขอบใจมาก
แกกรอบรูปภาพตรงนี้มันหายไปไหนเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยมีอยู่แล้วนี่นา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันวาดรูปให้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวทำเป็นกรอบรูปภาพนะครับอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ไงมันไม่ใช่อย่างนี้ฉันไม่เคยดูอย่างนี้เลย
โอ้โหอะไรเนี่ยทำเป็นกรอบรูปภาพเหรออ่ะสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้อย่างนี้ได้ไหมโอ้โห คนแห่มาเต็มเลยโอ้โหตรงนี้พบกับภัยพิบัติแห้งแล้งมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสร้างเมฆขึ้นมาก่อนจากนั้นก็ตามด้วยฝนโปรยปลายฝนเยอะๆเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเติบโตเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์แบบกอทีวีที่ฉันสั่งไปทำไมยังไม่ได้อีกเนี่ยส่งช้าเหลือเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อตอร์ปิโดจัดให้วาดรูปเป็นทีวีนะครับอันนี้ดูชั่วคราวไปก่อนนะติดเสาให้ด้วย <laughs> โอ้โหปึ๊บทีวีจอแบนแต่กลายเป็นจอเละซะงั้นดู พี่ต่อตอร์ปิโดครับผมทำการบ้านข้อนี้ไม่ได้เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ต่อมาช่วยเองลากอย่างนี้นะครับแล้วก็ไป3ไป4แล้วก็กลับมา1เป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองเอาไปเลย A บวก